มาถึงตัวที่2ครับหนังสือเอกสารที่ดินนส3กนะครับหรือสัญลักษณ์ครุฑสีเขียวนะฮะสังเกตตัวสีครุฑได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่โฉนดที่ดินแล้วนะ สวัสดีครับผมวิน Guru Living นะครับวันนี้ครับเราจะมาคุยกันถึงอีกหนึ่งหัวข้อที่ผมว่าสำคัญมากๆเลยนะฮะเกี่ยวกับคนที่กำลังจะมองหาซื้อหรือขายที่ดินนะครับเรื่องนี้คือประเภทของโฉนดที่ดินที่ทุกคนนะฮะที่กำลังจะเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องที่ดินต่างๆเนี่ยควรจะต้องรู้เป็นอย่างมากเลยครับหลายคนอาจไม่ทราบนะฮะว่าจริงๆแล้วโฉนดที่ดินเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบเดียวนะครับไม่ใช่ว่าทุกที่ดินทุกแปลงจะสามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือใช้ได้ตามกฎหมายนะฮะแต่ละแบบครับจะมีการแบ่งแยกการใช้งานกันตามพื้นที่นะครับและข้อกำหนดกฎหมายต่างๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าที่ดินบางประเภทนะครับเราสามารถเป็นเจ้าของนะฮะบนที่ดินผืนนั้นได้ 100% คือเป็นเจ้าของแบบเต็ม 100% เลยนะฮะแต่ที่ดินบางประเภทนะครับเราไม่สามารถเป็นเจ้าของไม่สามารถถือครองในกรรมสิทธิ์ได้ 100% เราเป็นเพียงแค่ผู้ใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นเท่านั้นเองนะฮะบางประเภทซื้อขายได้บางประเภทซื้อขายไม่ได้บางประเภทเข้าแบงค์ได้บางประเภทเข้าแบงค์ไม่ได้บางประเภทมีขนาดมีตำแหน่งมีการระบุชัดเจนบางประเภทไม่มีการระบุตำแหน่งนะฮะดังนั้นมันจึงสำคัญมากๆเลยครับมันจึงเกี่ยวข้องทั้งคนที่กำลังจะไปซื้อหรือกำลังมองหาทางลงทุนที่ดินนะฮะเรื่องนี้เลยสำคัญมากๆครับเริ่มตั้งแต่นะครับประเภทนะฮะของเอกสารที่ดินต่อจากนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเอกสารที่ดินละกันนะครับไม่ใช่คำว่าโฉนดนะเอกสารที่ดินเบื้องต้นนะครับที่ผมคิดว่าเบสิกแล้วทุกคนควรจะต้องรู้ไว้นะฮะสำหรับคนที่กำลังจะซื้อขายที่ดินมาถึงตัวที่2ครับหนังสือเอกสารที่ดินนส3กนะครับหรือสัญลักษณ์ครุฑสีเขียวนะฮะสังเกตตัวสีครุฑได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่โฉนดที่ดินแล้วนะ ไม่ใช่โฉนดที่ดินแล้วนะครับจะเป็นเอกสารแสดงสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นขีดเส้นใต้ขีดดอกบัวขีดดอกจันว่าเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนั่นหมายความว่าเราไม่ใช่เจ้าเข้าเจ้าของที่ดินผืนนั้นนะครับต่างจากนส4หรืออช2นะนส4หรืออช2เนี่ยเรามีสิทธิ์แล้วเราก็มีสิทธิ์ถูกไหมและเราก็เป็นเจ้าของด้วยแต่ไอ้นส3กเนี่ยครับเราแค่มีสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์เช่นเราอาจจะมีสิทธิ์ในการปลูกบ้านทำฟาร์มทำสวนนู่นนี่นั่นแต่เราไม่ใช่เจ้าของที่ดินผืนนั้นนะครับนี่เป็นจุดระวังเลยนะฮะระหว่างนส4กับนส3กนะฮะย้ำอีกทีว่าเอกสารนส3กนี้ไม่ใช่โฉนดที่ดินนะครับผมเลยไม่เรียกไงฮะว่าประเภทโฉนดที่ดินผมเลยเรียกว่าประเภทเอกสารที่ดินแล้วกันนะครับมันจะได้ถูกต้องนิดนึงนะฮะหนังสือนส3กนะครับเป็นหนังสือยืนยันการทำประโยชน์จากกรมที่ดินเพื่อยืนยันว่าเรามีสิทธิ์จะใช้ประโยชน์ในที่ดินแปลงนั้นผืนนั้นนะฮะและที่ดินแบบนส3กนะครับจะมีการระวางรูปถ่ายทางอากาศนะครับมีการวัดหมุดหลักต่างๆนะครับมีเนื้อที่บอกชัดเจนในหน้าโฉนดนะครับถ้าเอาเรื่องคุณสมบัตินะครับมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับนส4หรืออช2แหละครับคือมันสามารถ ซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือเข้าธนาคารได้เหมือนกันนะฮะแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าของบนที่ดินผืนนั้นแต่ตรงนี้มันก็ยังสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนได้นะฮะและที่สำคัญครับโฉนดนส3กเนี่ยสามารถเปลี่ยนนะครับให้กลายเป็นนส4ได้ด้วยหรือเป็นครุฑจากครุฑเขียวเปลี่ยนเป็นครุฑแดงได้ด้วยนะครับซึ่งจะต้องมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเดี๋ยวผมขยี้ให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับสรุปอีกทีแล้วกันนะฮะนส3กหรือตัวครุฑเขียวเนี่ยครับเป็นเอกสารแสดงสิทธิ์การใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนะฮะจะมีการระวางรูปถ่ายทางอากาศอย่างชัดเจนนะครับก็จะมีการระบุตำแหน่งที่ตั้งต่างๆมีขนาดเนื้อที่ดินครบถ้วนสามารถทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนหรือจดจำนองได้นะครับและสามารถเปลี่ยนนะครับและสามารถเปลี่ยนเป็นนส4หรือครุฑแดงได้ครับแต่มันมีจุดที่ระวังที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนจากนส3กหรือครุฑเขียวเนี่ยให้กลายเป็นครุฑแดงนส4ได้เนี่ยมันมีข้อยกเว้นครับว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะมันจะต้องไม่ไปทับพื้นที่ป่านะฮะหรือพื้นที่ของราชการต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ต้องระวังมากๆและกฎหมายบอกไว้เลยนะว่าถ้าที่ดินนส3กของคุณเนี่ยไปทับพื้นที่ป่าสงวนหรือพื้นที่ป่าต่างๆนะครับคุณจะไม่สามารถขีดเลยไม่สามารถแปลงเป็นครุฑแดงได้และไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนจดจำนองได้นะครับดังนั้นสำหรับคนที่กำลังอยากจะไปซื้อนะครับ ที่ดินแบบนส3กเนี่ยแนะนำมากๆนะครับให้เอาสำเนาโฉนดนะฮะไปตรวจสอบกับกรมที่ดินก่อนนะฮะว่าที่ดินผืนนี้มันทับซ้อนกับพื้นที่ป่าหรือเปล่าถ้ามันซ้อนทับอย่าไปยุ่งกับมันครับให้หลีกหนีออกมานะฮะจำเป็นนะครับและผมว่าสำคัญมากๆนะครับควรจะตรวจเช็คกับกรมที่ดินก่อนนะฮะประเภทเอกสารที่ดินที่เอามาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับก็หลักๆนะฮะถ้าเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับไม่ค่อยห่วงนะครับพวก ที่ดินในเมืองกรุงเทพปริมณฑลหรือตัวเมืองต่างๆเนี่ยครับก็จะเป็นนส4กันแหละฮะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับการตรวจสอบก็ไปสามารถตรวจสอบที่กรมที่ดินได้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวถัดๆมาเนี่ยนส3กก็ให้ระลึกไว้ละกันว่าเราไม่ใช่เจ้าของนะครับเราเป็นแค่ผู้มีสิทธิ์นะครับใช้ประโยชน์บนที่ดินผืนนั้นนส3ก็เหมือนกันนะครับและสปกก็เช่นกันนะฮะแต่ละแบบมีเงื่อนไขมีข้อกำหนดที่แตกต่างกันนะฮะ ถ้าจะให้ผมสรุปง่ายๆจากที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยครับก่อนที่เราจะทำการซื้อขายที่ดินนะฮะจะไปซื้อที่ดินแล้วกันก่อนเราจะไปซื้อที่ดินนะถ้าเป็นผมผมจะให้คนนะครับถ้าเรามีเงินหน่อยนะเราก็ให้คนนะครับเอาสำเนาโฉนดเนี่ยไปตรวจสอบที่กรมที่ดินว่ามันสามารถซื้อขายได้ตามปกติไหมนะครับมีปัญหามีการทับซ้อนอะไรไหมซึ่งถ้าเป็นครุฑแดงไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็นครุฑเขียวครุฑดำแล้วเนี่ยครับก็คือนส3กหรือนส3แล้วเนี่ยให้นะฮะไปตรวจสอบที่กรมที่ดินก่อนนะครับเป็นแบบนี้ดีกว่านะจะ make sure มากกว่ามานั่งเถียงเอานะครับเพราะว่า จะได้ไม่โดนหลอกแล้วก็เสียเงินไปฟรีๆนะครับเป็นห่วงนะฮะน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องโฉนดที่ดินนะฮะสุดท้ายก่อนจะจากกันไปนะครับฝากกด subscribe ช่องนะครับ Guru Living ตัวจริงเรื่องที่อยู่นะครับผมจะอัปโหลดคอนเทนต์เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับรีวิวอสังหาริมทรัพย์ที่น่าสนใจความรู้อสังหาริมทรัพย์ต่างๆเหมือนกับคลิปนี้นะครับมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกนะครับฝากกด subscribe นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆทุกสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ